สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะทราบไหมคะว่าผู้บัญชาการทหารบกได้มีดำริให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพบกได้ดำเนินการจัดกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยขึ้นเพื่อเป็นการฝึกทักษะให้น้องๆมีความสามารถในด้านการพูดและทำหน้าที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวรวมทั้งให้ข้อมูลแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในค่ายทหารค่ะ
เชื่อเหลือเกินครับว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าในแต่ละค่ายทหารนั้นจะมีอนุสาวรีย์มีพระราชานุสาวรีย์หรือมีพระบรมราชานุสาวรีย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของกำลังพลและพี่น้องประชาชนในค่าย ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ก็เช่นเดียวกันครับแต่จะมีอนุสาวรีย์หรือพระบรมราชานุสาวรีย์ใดนั้นเราจะให้มัคคุเทศก์น้อยของกองทัพภาคที่ 2 เป็นผู้แนะนำครับ
Hello everyone! In our second Army Area Camp, we have a monument of King Naresuan the Great in Camp Suranari. สวัสดีค่ะ ที่กองทัพภาคที่ สอง มีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีครับ ที่นี่กองพลทหารราบที่หกมีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตั้งอยู่ในค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จังหวัดร้อยเอ็ด
สวัสดีค่ะ ที่ค่ายเปรมติณสูรานนท์มีรูปปั้นหุ่นสำริดพลเอกเปรมติณสูรานนท์ตั้งอยู่หน้าค่ายเปรมติณสูรานนท์จังหวัดขอนแก่นค่ะ
สวัสดีครับ ในกองพลพัฒนาที่สองมีศาลเจ้าพ่อขุนด่านในค่ายสุรพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาครับ
Good morning. At the twenty-first Military Circle.
This is the Thao Suranari Monument or Yamo Monument.
The monument is located in front of the twenty-first Military Circle, Suranari Fort.
สวัสดีครับ ที่นี่คือมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด
นี่คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรืออนุสาวรีย์คุณย่าโม
ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้ามณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ค่ายสุรนารี
จังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีค่ะ ที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง มีอนุสาวรีย์กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ตั้งอยู่ในค่ายมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
สวัสดีครับ ที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม มีพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อยู่ในค่ายศรีพัชรินทร์ จังหวัดขอนแก่น
สวัสดีค่ะ ที่มณฑลทหารบกที่ สิบห้า มีอนุสาวรีย์พลตรีหลวงวีรวัฒน์โยธิน อยู่ในค่ายวีรวัฒน์โยธิน จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
สวัสดีครับ ที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด
มีอนุสาวรีย์พลตรีพระยาประเสริฐสงคราม
อยู่ในค่ายประเสริฐสงครามจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
สวัสดีครับ ที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด นะครับ มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก อยู่ในค่ายศรีสองรักจังหวัดเลย
Hello สวัสดีค่ะ At the twenty-nine Military Circle ที่มณฑลทหารบกที่ สิบเก้า we are have a General Kitsivara Monument มีอนุสาวรีย์พลเอกกฤษศิวรา In the front of กฤษศิวรา อยู่ในค่ายกฤษศิวรา สกลนคร Province จังหวัดสกลนครนะเบ
สวัสดีค่ะ ที่นี่มณฑลทหารบกที่ สองร้อยสิบ มีอนุสาวรีย์พระยอดเมืองขวาง อยู่ในค่ายพระยอดเมืองขวาง จังหวัดนครพนมค่ะ
ครับ ที่กรมทหารราบที่ สิบหก มีอนุสาวรีย์เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี อยู่ในค่ายบดินทร์เดชา จังหวัดยโสธร
สวัสดีค่ะ ที่นี่กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม มีอนุสาวรีย์ก้าวกลางสมร อนุสรณ์สถานของนักรบกล้า อยู่ที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
สวัสดีครับ ที่กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม มีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อยู่ในค่ายสุรธรรมพิทักษ์ จังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีครับ กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดมีอนุสาวรีย์วีระไทย อยู่ในค่ายศรีสองรักอำเภอเมือง จังหวัดเลยครับ
สวัสดีค่ะ ที่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดมีอนุสาวรีย์ผู้กล้า ตั้งอยู่ในค่ายมหาศักดิพลเสพ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ แปด มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ประดิษฐานอยู่ที่ค่ายสีหราชเดโชชัย จังหวัดขอนแก่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบสาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ สาม มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อยู่ในค่ายยุทธศิลปประสิทธิ์ จังหวัดอุดรธานี
จังหวัดนครราชสีมา
ร้อยเอ็ด
จังหวัดขอนแก่นค่ะ
จังหวัดนครราชสีมาครับ
นครราชสีมา
สองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ายศรีสองรักจังหวัดเลย
สกลนคร Province จังหวัดสกลนครนะเบ
จังหวัดนครพนมค่ะ
จังหวัดยโสธร
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
จังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดเลยครับ
จังหวัดขอนแก่นค่ะ
อุดรธานี